ยาตัดไปตัดมาโซเฮียหหโซเฮียออกปุ๊บน้ำกรบอทันพี่น้องอยินดีจะได้ยงดีหรอป้าดิเอาตายที่เทาลงคระบาดดิพี่น้องโอ้ยไม่คิดรู้แตกสะพี่น้องโอ้ยในพน้นในพ้นมื่อเที่แล้วพี่น้อง อ๋อสำหรับมาหนี้ทีมงานพวกเขาออกล่าอีกแล้วมื้อนีมาหาเงินมาหาเงินเห็ดหัวเห็ดทั่วขับเมาสับเมาส์มานี้ทีมงานล่วงเอสทีวีผู้บ่าวไซลุยมาหนี้ทีมงานไซเซ่ไซคองมาหนี้สืา้าประธานมาขับเมาเห็ดหั่วมาหนี้นอ๋อสน,นั่นพวกเขาไปกันเลยเนาะเพรพวกเขามาหนี้ผู้ว่าช่วงนี้ผมมีเงินต้องขับเมาทุกสิ่งทุกอย่างขับเมาส์ดทีมงานท่องโควิด cả đường đi chúng ta cho nó dễ thở này các bạn. Tao đây. Hát bao. ông อย่างเป็นแข็งลูกสไลด์ยังไมอยู่อ้าวเฮ็ดเทาสุย่านเดียวต้นโตบนย่านดอกแหลนย่านต์นานฮันนากรยันนาด้อมมาลักไม่ยู่ปายดอกดิโีเอาตัดในบกตัดในบกทีว่าทีมงานของเราบักแล้วเนาะบักแล้วแบกแล้วเอ็ดอ้าเฮ็ดคนโสดคนโสดแห้ยังเต็มอยู่หลักไม่พ่อบั้กับครับด้วย คือแบบผลแหละนะผลจักอยู่มงอย่าตัดไปตัดมาโซเฮียโซเฮีย,ยออกปุ๊บน้ำกรบป๋อท่านพีน่น้องนี่ดิเบื้องนี้โอ้สายรำกำลังสำรวจไมมอยู่เดี๋ยวตัดไมมเน,น,นาะจะไหนเพราะว่ามันนี่รับเมาทีมงานพวกเขาช่วงนี้โควิดผมมีอยังอมหาตากแดดครับเมาส์รักคู่อะมันนี่ตัวในเวลาพักผ่อนเดี๋ยวตอนบ่ายบ่ายสองจะลงมาใหม่กำลังเก็บอุปกรณ์กันอยู่ไป ครับครับครับยิวเข่าแล้วกำลังมาอยู่คนเท่ากำลังขามหัวมาอยู่อีกคนนึงยังบ่เห็นจักยู่ไซตัวนี้เฮียแล้วฮะเฮียแล้วคนหนึ่งถอดตายลอยไปนี้เอ๋อชาวไร่ขึนไปกินเข่าหน่คุณละสขึนไปกับผู้ละทึงผู้ละขึนไปกินเขาก็นายพลนายพลเขามีนายพลแจ้งอันนี้นายพลมืด นหนึห่งนายก็พูดแล้วเมือเ่อตื่นเลไปไปเปบิ่องมองนั่นเอาปลาดุกปุ่นเป็นอย่างไรได้ปะปลาดุกนั่นจะได้กินอยู่เพราะเขาเพียงนี่ม่เป็นอย่างไรล่ะชู่งมปลาดุกดง,งมปลาดุกหรือว่างมงยังไงนี่นโอ้ยแล้วพี่น้องได้แล้วมาแล้ว มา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 ปิงลูกพันธรรุ์ลูกพันธุ์ธรรมชาติได้พิงลูพันธุ์ลูกพันธุ์ธรรมชาติได้หนิแต่ว่ามันกินกินหัวอาหารมันกินนกเสือบอยู่เปล่ายังห่อนอยู่นีน่นก๊อบใหญ่บอได้ลวกปากสาธุวันนี้เอาเห็ดตุ้ยบันนี้หิวแห้งเคี้ยวได้กินแล้วเคี้ยวไปคุ้นรักเลยเพื่อบอกไปบอกว่าหอดจุดนี้ได้ยังไรเนี่ย<อ>ไปได้นนเลยพ่นมื่อปวดจิตเข่าเหื่อยแห้งเบาเลยอดอะไรโอ้ย มิฉะนังก็สายาเจ้าห่านนะวาวไม่หรู้วาวไม่หรือวาวอะไดรก็คำสุภาษิตเจ้าห่านนะเอามาหอดจุดนี้ได้ยังไงนะมึงดูโอ้มาหอดจุดนี้ได้ยังไงโอ้เือ่เป็นคำคมจงเจ้าเนาะเอาอีกบารดึงเน้นๆนานบรรึงดูเอาเน้นๆน้นบรรดึงเน้นเน้นนะเอากินกาแฟสแตกมัแรงกาแฟร้อนมันนี่เอาจับจักสติงมาละซอยมันแรงนี่เอาตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อจอยมันแรงออกล่าเรื่องแม่ขนุนมาหนี่แม่ขนุน อ้าวตัดประตูห ah. oh, ah, oh, hmm. hmm. ah, no. mm ัวไปเยียบเพื่อนกูใจเพื่อนกูใจไอ้ลูกไปช่องตอ้าวเย็กลงมาตะเฮือนเห็นโลดนี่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 โอ้โหแมงยน้อยใส่ใส่อยู่ใส่นี่นะนี่นี่ใกล้ๆนี่โอ้โหตะเรือนนู้นเห็นหมอกข้างนอกเห็นอยู่ังไงฟองนะแมงกินนู่นนะนี่อ้าวต่อยพอดีไหมแม่กินนู่นนี่อ้าวตัวมันไงมันมันเด้อออกมาต่อยนี่อ้าวนี่ Ừ. Oh, yeah. Một âm từ lều, từ rồi kang sang mỹ rồi Hm? You say you say you kang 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 kakali, mỹ kang. Oh, mỹ kang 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 Đây kang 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 อ้ออกสอกหาต่อแมงที่นูนแมงที่นูนแมงแข้งอยู่ใชเจอระบอเจอระบอเนยงใสเนยงใสมันเป็นอะไรปาถุกขากันีนจับเลยอ่ในนมืดเนี่นีถุกนมืดนี่นมืดจับไฟใหใส่เจอระบอเด้นี่โอ้เบิ้งเบทีนนแมงีนใหญ่เด้นี เอาไปเจอแล้วนี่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 เอาไหมป้าถั่มันมันมาหนิถักลีนี่อยู่ใส่อยู่ใส่เว้ยเว้ยกระดุนเชิงกันใส่อ๋อมันล้วมันแล้วอะไรละไมีกระดุนอันนี้ก็เพ็ดกลางอันนี้กางไม่กระดุนการไม่กระดุนคือว่าทำงานของเขาเนาะหลังจากแล้วเียกเลยคือว่ามาการมีขนุนมานหรือบอลเนาะ บมเมนต์ที่ง่ายเนาะผมจิได้ครัถือว่าต้องใส่ไม้ประมาณห้าหกเมตรเพราะเนาะยื้ดก็ไปเอาการหากินแบบธรรมชาติการทำมนี้ออกล่ามันสี่คนถือว่าหาก,ก็ได้เนาะเพราะว่าทีมงานหาก,ก็มาทงใส่มัน,นีะเจอของดีแล้วมันเนี่ยเอาปีนขึ้นไปวันเดียวะได้จอ,องดีหรอวันนี้ าตายครูอา้าวโลงระบาดนีพี่น้องโอ้ยไม่คิดรู้แตกสะพี่น้องโอ้ยในพน้นในพ้นมื่อเท่แล้วพี่น้องอ่ะสรุปผลงานมื่อนี้สิก้อยก้อยเม่ขนุนเด้อพี่น้องเด้อมื่อนี้เด้อตอนเด็กอ่าสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงก,กำลังชิ่หนึ่งเข่าอยู่กินเขา่ากินเข่าบาดนี่พอบักแตงตั้ กินกับข่าแมงขนโนนไฟมันเพิ่มจะเช่าทาวคมจะเข้าดึกเช่าเจ็ดโมงเช้าจะพอ่าสิบสอ,องมงแองมงกลงคนืนจ้าทถอว่าปัจจุบันนี้เวลาจะสิบเอมงแล้ว<ม>แล้วเนาะเวอาทีมงานของเขากไปหาอาหารแรงจนปัจจุบันนี้จนสิบเอมง ถึงจะได้กินเขาแรงกับบางคนก็น,นอนเมื่อยอยู่เมื่อยตะเวนเนอนฟอมัน,นีตัดไม่อยู่สวนมาเห็ดเห็ดลักเห็ดลักเมื่อนี้ฟังลักกับบุษเร็จเนาะถือว่ายัางสีไปเห็ดต่ออยู่เพราะว่ามื่อนี้ได้ประมาณสี่สิบปลายลักถือว่าพวกเาได้ได้กลับมาจากสวนนอกจากจากหันมาพวกเราได้ พาการันต์ผักปอหนึง,หนงกัลงลงไปหาแมงขน้นแล้วก็มีาแมงแข้งเนาะสิป่นแมงแข้งแล้วก็ก้อยแมงขน้นเนาะกินตอนกินตอนเด็กนี่แหลนะนะเพราะว่าเป็นอาหารแรงกับพวกเฮาถือว่าเดี๋ยวนี้กำลงังสิหนึ่งเขาเนาะสู่กันกินอยู่ถือว่ามังเฮนี้เนาะถือว่าเวียกของเฮาคือมาสำเร็จแล้วเนาะสะัน้นผักบรรทัานเนะาะกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อหมู่คู เพื่อนๆทุกคนเนาะจะเริ่มเนาะใหายวันหาใจกันแน่เนาะเพื่อเขาจะได้เห็ดคลิปหนาอีกคลิปต่อไปพวกเขาเห็ดคลิปหากินแบบธรรมชาติโมเมนต์พวกเขาจะไปทำลายสิ่งแวดล้อมเนาะพวกเขาหากินแบบธรรมชาตินาเนื้องฮาวานแห่ใส่มองหากินแบบสมัยตะโพธเมเพราะพาพาไปหาอยู่หากินผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเนาะปัจจุบันนี้ถือว่ามงคนกับผู้ว่าเมฆขนุนเป็นอะไรเมฆขนุนเป็นอะไรเมฆแข้งเป็นอะไร ปลาอยู่ของสายพันธุน์อะไรในาอฉะนั้นอย่าเลืม่มเนาอสุดท้ายนี่กับเขา,อาขอบใจเนาอที่ติดตามผลงานของเขาเนาอ